แรงงานลาวตกใจอย่างมาก หลังจากได้เห็นค่ารักษาที่โรงพยาบาลในประเทศไทย เธอถึงขั้นพูดเตือนแรงงานทุกคนว่า ถ้าหากเราจะมาทำงานที่ประเทศไทย อย่าลืมทำสิ่งนี้เด็ดขาด เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมแล้วก็รับฟังกันค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวกึมุเด้อสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ น้องนกก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศไทย มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นที่น้องนกจะพาทุกท่านมาพูดกันในวันนี้ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องแรงงานลาวที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งสาวลาวท่านเนี้ยนะคะ เขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเลย หลังจากที่เขาได้ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลของประเทศไทยนั่นเองนะคะ โดยเขาไม่คิดเลยว่าค่ารักษาโรงพยาบาลอยู่ที่ประเทศไทย จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกท่านคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมแล้วก็รับฟังเรื่องราวรายละเอียดทั้งหมดนะคะ พี่ๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาต่อประเด็นของเรากันเลยค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลเนี่ยนะคะ น้องนกก็ได้มาจากช่องน้องยุสาวลาวใต้นั่นเองนะคะ โดยน้องยุนะคะเขาก็ได้ใส่หัวข้อคลิปเอาไว้ว่า สาวลาวพูดไม่ออกค่ารักษาโรงพยาบาลในประเทศไทยนั่นเองนะคะ และน้องยุนะคะเขาก็ได้พูดในคลิปวิดีโอของเขาอีกว่า จ่ายแค่ 30 บาท เพื่อรักษาที่โรงพยาบาลของประเทศไทย ราชวิถี ฉันเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนั่นเอง ฉันไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลของประเทศไทย วันนี้ขอพูดจากใจเลยนะคะว่า หลังจากที่ฉันได้ไปใช้บริการโรงพยาบาลดังกล่าว ซึ่งการไปใช้บริการในครั้งนี้ ฉันได้ใช้บัตรประกันสุขภาพนะคะ ฉันต้องขอขอบคุณท่านหมอที่โรงพยาบาลดังกล่าวด้วยนะคะ ที่ให้บริการอย่างดีแก่ฉัน หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าฉันเป็นอะไรถึงได้ไปโรงพยาบาล สาเหตุที่ฉันไปโรงพยาบาลก็คือ มีอาการปวดที่ข้อศอกด้านขวา และก็ปวดมานานแล้วอีกด้วย แต่ไม่ได้รับการรักษา พอเมื่อฉันได้มาถึงโรงพยาบาลของประเทศไทย ก็ได้เล่าอาการทั้งหมดให้คุณหมอฟัง หลังจากนั้นท่านหมอก็ได้พาฉันไปเอ็กซเรย์และส่งต่อฉันไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางยาอะไรต่างๆ ทีแรกฉันนึกว่าท่านหมอเขาจะไม่เอ็กซเรย์ให้แล้วนะ เพราะว่าฉันใช้บัตรประกันสังคม ถ้าหากว่าท่านหมอไม่เอ็กซเรย์นะ ฉันก็จะขอให้ท่านหมอเขาเอ็กซเรย์ให้ และถ้าต้องได้เสียตังค์เพิ่ม ฉันก็จะยอมเสียเพิ่ม แต่ความเป็นจริงก็คือค่าเอ็กซเรย์กับค่ายาต่างๆ รวมแล้วแค่ 30 บาทเอง เพราะฉันมีบัตรประกันสุขภาพ มันดีมากๆเลยนะคะทุกท่าน ฉันอยากให้แรงงานทุกท่านที่มาทำงานในประเทศไทย ถ้าหากใครมาทำงานแล้ว อยากให้มาแบบถูกกฎหมาย และถ้าหากใครยังไม่ทำเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย ฉันขอแนะนำให้ไปทำให้มันถูกต้องไว้เลย เพราะเราจะได้รับสวัสดิการที่ดีมาก และฉันขอพูดจากใจเลยนะคะว่า ฉันรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลของประเทศไทย ท่านหมอที่นี่เขาบริการดีมาก เขาไม่แบ่งแยกอะไรเลย ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่แรงงานต่างด้าว การมารักษาที่โรงพยาบาลที่ประเทศไทย มันมีข้อดีเยอะแยะมากมาย และมันคือความฝันของชาวลาวหลายๆท่าน ที่ล้วนแล้วแต่อยากมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประเทศไทยทั้งนั้น เพราะที่ประเทศไทยนั้นเราก็รู้กันดีว่ามีเครื่องมือที่ทันสมัย และอะไรหลายๆอย่างก็พัฒนากว่าประเทศลาวเป็นอย่างมาก แต่ถ้ามาเองแบบนี้ค่ารักษาก็จะแพงมาก แต่ฉันเป็นคนหนึ่งที่โชคดีมากเลยนะ เพราะมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทย เลยได้รับสิทธิพิเศษนี้ แล้วเนี่ยนะคะก็คือสิ่งที่น้องยุได้พูดเอาไว้ในคลิปวิดีโอของเขา ที่น้องนกได้สรุปเอาบางตอนมาอ่านให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนั่นเองนะคะ น้องนกก็ขอบอกเลยนะคะว่าน้องยุนะคะเขาโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการ 30 บาทรักษาโรคทีแรกน้องนกนึกว่าการทำบัตรดังกล่าวนะคะ จะมีขอบเขตในการรักษา แต่หลังจากที่น้องนกไปเสิร์ชหาข้อมูลดูข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ คือโครงการดังกล่าวเนี่ยนะคะ 30 บาทรักษาทุกโรคเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีเป็นสวัสดิการที่ดีมากๆที่ประเทศไทยมีให้แก่ประชาชนนั่นเองนะคะ ทุกท่านคะน้องนกก็นึกอยู่ในใจนะคะว่าโอ้โห ถ้าอยู่ที่ประเทศลาวมีแบบนี้บ้างก็คงจะดีมากๆเลยนะคะ ทุกท่านคะเพราะว่าประกันสังคมอยู่ที่ประเทศลาวอันนี้น้องนกไม่ได้ต้องการที่จะพูดเพื่อมาเปรียบเทียบนะคะ เพราะเราก็ต่างเข้าใจกันดีแล้วว่าอยู่ที่แต่ละประเทศมันมีนโยบายแล้วก็มีสวัสดิการอะไรที่แตกต่างกันออกไป และอีกอย่างทางด้านเศรษฐกิจอะไรมันก็แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็อย่างที่เรารู้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะ แล้วก็เป็นประเทศที่พัฒนาแบบไม่หยุดยั้ง อันนี้เราจะมาพูดเปรียบเทียบกัน มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นน้องนกก็ไม่ได้มีเจตนาที่ต้องการจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ในวันนี้ก็คือประกันสังคมอยู่ที่ประเทศลาว ในวงที่น้องนกก็เคยทำมานะคะ หรือว่าพ่อน้องนกก็เป็น พนักงานทำงานข้าราชการนะคะตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้พ่อของน้องนกก็มีอายุเยอะมากแล้วพ่อของน้องนกก็ได้เข้าบำนาญแล้วนะคะแต่ว่าเวลาที่เราไปใช้ บัตรประกันสังคมอะไรต่างๆก็จะมีขอบเขตอยู่นะคะทุกท่านค่ะก็คือจะมีการจำกัดวงเงินแล้วก็จำกัดการรักษาอะไรต่างๆถ้าว่าเป็นอะไรที่แบบมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะๆนะคะเราก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนั่นเองนะคะทุกท่านค่ะแต่น้องนกก็ไม่แน่ใจนะคะว่าปัจจุบันนี้นะคะทางประกันสังคมจะมีนโยบายอะไรอีกหรือเปล่านะคะอันนี้น้องนกก็พูดในนามที่พอน้องนกได้ไปรักษานั่นเองนะคะ และส่วนมากนะคะอยู่ที่ประเทศลาวถ้าเราไม่สบายหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆจะมีส่วนน้อยมากๆนะคะที่ไป รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะส่วนมากจะนิยมไปรักษาอยู่ที่ โรงพยาบาลของเอกชนนะคะจะเป็นแบบคลินิกเอยหรือว่าอะไรเอยนั่นเองนะคะทุกท่านค่ะเพราะว่ามันก็มีหลายๆปัจจัยเนาะอันนี้น้องนกก็จะไม่ขอพูดแล้วกันนะคะทุกท่านค่ะก็สุดแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนั่นเองนะคะอย่างเช่นน้องนกก็ชอบไปแบบโรงพยาบาลของเอกชนนะคะหรือว่าไปคลินิกไปอะไรต่างๆเพราะว่าข้อที่หนึ่งก็คือแบบคนไม่เยอะนะคะและน้องนกก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเวลาไปไหนคือขี้เกียจการรอนานมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะก็เลยสุดแล้วแต่ความสะดวกของเรานะคะว่าเราต้องการจะไปรักษาอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะแต่ถ้าพูดเปรียบเทียบนะคะสาวลาวท่านนี้นะคะเขาได้รับสิทธิพิเศษอยู่ที่ประเทศไทยแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะทุกท่านค่ะและต่อกับประเด็นนี้นะคะน้องนกก็ได้มีความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยที่ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกด้วยนะคะซึ่งแต่ละความคิดเห็นเนี่ยน้องนกสุดประทับใจมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะอ่านไปแล้วก็ยิ้มไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะซึ่งชาวไทยท่านแรกนะคะเขาก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเป็นการแนะนำที่ดีมากสำหรับชาวต่างชาติเมื่ออยู่อาศัยหรือทำงานในประเทศไทยอย่าทิ้งโอกาสดีๆที่เข้ามาถึงการรักษาทางการแพทย์ของไทยนั้นการทำประกันสุขภาพคือดีมากเราจะได้รับการดูแลอย่างดีและมีคุณภาพเงินที่จ่ายค่าประกันสุขภาพของคนต่างชาติอาจคิดว่าแพงแต่ยังน้อยกว่าภาษีที่คนไทยต้องได้จ่ายกันเลยนะครับ และชาวไทยท่านนี้นะคะเขาก็ยังได้กล่าวความเป็นห่วงถึงน้องยุอีกว่าน้องยุก็อย่าขี้เกียจการเข้าโรงพยาบาลเมื่อมีอาการเล็กน้อยก็ควรไปเข้ารับการตรวจและรักษาจะดีกว่าปล่อยทิ้งไว้นานแบบนี้เดี๋ยวอาการจะหนักขึ้นมีเงินเยอะแต่สุขภาพไม่ดีก็ลำบากนะครับ อันนี้นะคะทุกท่านทำให้น้องนกได้นึกถึง คำที่หลายๆ คนชอบพูดเลยนะคะ ก็คือการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ อันนี้คือเรื่องจริงมากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ และความคิดเห็นของชาวไทยท่านถัดมานะคะ แนะนำแรงงานต่างชาติให้มาแบบถูกต้องตามกฎหมาย จะมีสวัสดิการที่ดีมากในเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย และสวัสดิการที่ดีอื่นๆ อีกด้วยมากมาย แรงงานได้รับความคุ้มครองครับ แต่ถ้ามาแบบผิดกฎหมาย ก็จะไม่ได้รับอะไรเลย ก็อย่างว่าละนะ ถ้าเราไปทำงานแบบถูกกฎหมาย เราจะได้รับสิทธิเท่าเทียมกับคนไทยเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ คือที่ประเทศไทย เขาจะไม่แบ่งแยกนะว่า นี่คือแรงงาน นี่คือคนไทย คือแบบถ้าเราไปทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะ ประเทศไทยเขาจะให้สิทธิแบบสิทธิเสมอภาพกันเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ อันนี้ขอชื่นชมจากใจจริงๆเลยนะคะ และความคิดเห็นถัดมาค่ะ ข้อดีของการมีบัตรประกันสุขภาพ ได้รับสวัสดิการที่ดีเหมือนแรงงานไทยทุกอย่างเหนือสิ่งอื่นใด นี่ไงคะทุกท่านคะ เราต้องดูแลสุขภาพครับ การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ ชาวไทยท่านนี้เขาก็ได้พูดแบบนี้อีกนะคะ ทุกท่านคะ และความคิดเห็นถัดมาค่ะ คนไทยมีบัตรทองหรือบัตร 30 บาท รักษาได้ทุกโรค พ่อผมป่วยเป็นโรคหัวใจ ต้องได้รับการผ่าตัด ดีนะที่มีบัตร 30 บาท ถ้าไม่มีค่ารักษาก็เป็นแสนเลยนะครับ แต่คนไทยทุกคนมีบัตร 30 บาท ของท่านนายกทักษิณ โอ้โห ทุกท่านค่ะ 30 บาทรักษาทุกโรค น้องยุสาวลาวแบบโชคดีมากเลยนะคะ ที่ได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ ดูความคิดเห็นของชาวไทยท่านนี้นะคะ เขาก็บอกว่าพ่อเขาเป็นโรคหัวใจ แต่ดีนะที่มีบัตร 30 บาท ถ้าไม่มีต้องเสียค่ารักษาเป็นแสนบาทเลยนะคะ แต่ว่ามีบัตร 30 บาท ได้รับการรักษาแบบฟรีๆนะคะ ทุกท่านค่ะ โอ้โห แบบยิ่งรู้แบบยิ่งอยากให้มีอยู่ที่ประเทศลาวบ้างจังค่ะ ทุกท่านค่ะ และทุกท่านรู้ไหมคะว่า 30 บาท ถูกเงินกีบเท่าไหร่นะคะ น้องนกไหลเลขเงินสูงแล้วนะคะ คือ 660 30 บาทนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 19,800 กีบค่ะ ทุกท่านคะ ยังไม่ถึง 20,000 กีบเลยนะคะ โอ้โห แบบดีมากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นนโยบายเป็นสวัสดิการอะไรที่ดีมากเลย น้องนกอยากให้แรงงานลาวที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย หรือว่าแรงงานทุกๆชาติที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยได้เห็นคลิปนี้จังเลยค่ะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าใครไปทำงานแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เขาจะได้แบบมีแนวความคิดว่าอยู่ที่ประเทศไทย มีสวัสดิการที่ดีมาก มีอะไรที่ดีมากเท่าเทียมกับคนไทย ถ้าเราไปแบบถูกกฎหมายนั่นเองนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะ และเนี่ยนะคะก็คือเรื่องราวและรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ที่น้องนกได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ และถ้าหากว่าน้องนกพูดอะไรผิดไปหรือว่านำเสนออะไรผิดพลาดไปนะคะ น้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยค่ะ และพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็ช่วยกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนกด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย